วันนี้เอมาพร้อมกับเจ้า MAJESTY รุ่นใหญ่ขับนิ่งๆ วิ่งไวๆ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าเขามีออปชันอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว MAJESTY ตัว Grand นะ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น MAJESTY เขาเลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรนะครับ แล้วก็ทำแรงม้าได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้ากันเลยนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ผสมผสานระหว่าง แอล อี ดี สำหรับไฟตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับระบบเปิดสูงต่ำอัตโนมัติด้วยสำหรับล้ออัลลอยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้านะคะเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาแบบใหม่ๆเลยนะ เป็นต้นปี สองพันยี่สิบสาม ด้วย ให้มาขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ ภายในดูโดดเด่นด้วยเบาะสีเบจและยังมาพร้อมกับเบาะมิกกี้เมาส์ไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ยังมีระบบนวดสำหรับเจ้ารุ่นนี้ มาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เลขไมล์เพียง หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยครับ ระบบ Entertainment ผู้โดยสารตอนหลังจอกลาง แอปพลิเคชันต่างๆ ครับ เจ้าตัว MAJESTY คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ จดทะเบียน สองพันยี่สิบ วิ่งไปแค่เพียง หกหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราขายเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นครับ ใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่โชว์รูม Big Apple Car ของเรานะครับ สวัสดีครับ